สวัสดีครับ พบกับ TKrangers นะครับ เมื่อคืนนะครับก็จบลงเรียบร้อยนะ บอลโลกฉบับเอเชียที่กาตาร์นะครับ จบแบบโอ้โหดราม่าสุดๆนะ แต่ผมว่าจบแบบนี้มันเป็นที่น่าจดจำนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยอยากให้เกมมันเป็นแบบนี้จริงๆ คือเรียกได้ว่าเล่นกันแบบสนุกจริงจังนะ จริงๆเนี่ยผมว่าแบบอาร์เจนตินาฝ่ายเดียวอ่ะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่านาทีนะครับ แล้วก็เริ่มจะผ่อนคลายแล้วเหมือนแบบมั่นใจแล้วว่าจะได้แชมป์แน่นอน คือผมเองก็โพสต์ไปที่เพจผมนะ คือเจิมเลยครับว่าโอ้โหแบบนี้คือแชมป์แน่นอนนะ เหมือนฝรั่งเศสไม่เอาแล้วนะครับ แต่พออาร์เจนตินาผ่อนเยอะมาก แล้วก็เปลี่ยนตัว คือการเปลี่ยนดีมาเรีย แต่ผมเข้าใจนะดีมาเรียก็คือยังมีอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็อายุเยอะ อ่า ก็คือเขาเล่นคู่กับเมสซี่เนี่ยมาตั้งแต่อ่าโอลิมปิกคว้าแชมป์ด้วยกันนะ ดีมาเรียยิงคว้าแชมป์โอลิมปิก แล้วก็ล่าสุดนะ ดีมาเรียยิงคว้าแชมป์โคปาอเมริกานะครับ แล้วก็มาบอลโลก โอ้โห พอเปลี่ยนตัวปุ๊บเนี่ย เรียกได้ว่าหย่อนเลยนะครับ พอหย่อนปุ๊บ ท่านประธานจัดให้นะ กลัวเดี๋ยวไม่สนุกนะครับ ก็เสมอ สองสอง แล้วต่อเวลาผมว่าแบบ โอ้โห โคตรแบบโคตรมันนะ เป็นบอลโลกที่แบบเนี่ยรอคอยแบบนี้รอคอยมาก แล้วก็จบแบบโอ้โหดราม่านะอ่ะสุดท้ายยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี เมสซี่ แล้วก็ทีมชาติอาร์เจนตินานะ โอ้โหเรียกได้ว่าสุดท้ายก็ได้แล้วนะครับอ่าบอลโลกนะคืออ่าเมสซี่ก็น่าจะได้ถ้วยมาหมดทุกอย่างแล้วอ่าทั้งบอลสโมสรนะครับแล้วก็ระดับชาตินะอ่ะก็ยินดีด้วยนะสำหรับ เอฟ ซี เมสซี่นะครับโอเคนะครับวันนี้อยู่กันที่ ไอ ดี ลึกลับอ่าเมื่อคืนผมขอบคุณก่อนที่อยู่กันใน stream นะจริงๆเนี่ยอ่าจะ stream จนถึงประมาณเกือบสี่ทุ่มจะได้ดูบอลโลกไปพร้อมกันแต่ปรากฏว่าเมาเน่านะปรากฏว่าเมาเน่าจริงๆครับคือมันดับคามือเลยเดี๋ยวคงต้องส่งเคลมอ่ะแต่ว่าผมไม่ได้ stream อยู่แล้วล่ะสัปดาห์หน้านะเพราะว่าขึ้นเหนืออ่ะผมขึ้นเหนือตั้งแต่วันพุธนะครับลากยาวจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะผมอาจจะได้ลงคลิปวันพุธทิ้งท้ายนะครับส่วนพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ลงคลิปอย่าว่ากันนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามีเน็ตไหมแต่จะเอาอุปกรณ์ไปนะถ้ามีเน็ตมีสัญญาณนะครับแล้วก็มีเวลาอัดคลิปโอ้มันเป็นช่วงอัปเดตคริสต์มาสพอดีไง อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะว่าจะได้ลงคลิปหรือเปล่าอ่ะส่วนการ stream อีกครั้งเนี่ยโอ้อาจจะกลับมาเป็นช่วงปลายปีนะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะรอติดตามกันด้วยนะครับอ่ะวันนี้อยู่กันที่ ไอ ดี ลึกลับอ่ะเนื่องจากว่าได้พูดไปหลายคลิปแล้วว่าเฮ้ยเราเนี่ยต้องอดทนมากๆนะกว่า ไอ ดี จะเริ่มโหดเนื่องจากว่ามันเป็น ไอ ดี เก่าที่เอากลับมาเล่นนะครับนี่ผมบอกเลยนะคุณสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ถ้าคุณรักมันมากพอนะครับฉะนั้นจงอดทนนะกับสิ่งที่เราทำนะครับทำจนกว่าจะได้ ช่องทางได้หนทางที่ที่มันถูกต้องอ่ะแต่ว่าความอดทนนี่สำคัญที่สุดนะครับ อ่าไอเทมชดเชยน่าจะชดเชยโอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะหีบขนนกหนึ่งชิ้นน่าจะชดเชยเมื่อคืนหรือเปล่าว่าเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยช่วงช่วงบอลโลกนะครับก็ อ่าทีมผู้พัฒนานะเตะสายเซิร์ฟเวอร์นะครับมันก็เลยเน่านะเมื่อคืนคือถ้าเกิดใครเข้าไปเล่นเกมอยู่เนี่ยก็เน่านะครับอ่าดาวเคาโรโบโอเคก็ได้ตั๋วกาชามาอีกห้าใบนะอันนี้บอกแล้วนะครับว่าวางแผนการเปิดให้ดีๆนะครับถ้าอยากได้โคโรเรนเจอร์มันก็ต้องเปิดอ่าอย่างเช่นแบบชอบส่วนตัวนะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะตู้กาชาน่าจะเป็นตู้ อ่าแยกเพิ่มโอกาสนะครับเดี๋ยวเพิ่มโอกาสคู่เทพมานะเดี๋ยวมาแน่นอนครับน่าจะเป็นช่วง อ่าน่าจะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าอ่ะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะอ่ะใครรอเพิ่มโอกาสคู่เทพอยู่นะครับก็ อ่ารอนะมันมาอีกแน่นอนนะรอบที่สามนะครับนี่ ไอ ดี นี้ผมก็ได้ตุนเอาไว้เรียบร้อยนะครับคือประวัติของ ไอ ดี นี้อ่ะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งจริงเคยเล่าให้ฟังไป สองสาม รอบแล้วไหมอ่ะอันนี้ประวัติของ ไอ ดี รับอีกรอบนะครับเป็น ไอ ดี ของภรรยาผมเองอ่ะแต่งงานเรียบร้อยเดี๋ยวเอาไว้คลิปนะครับกับภาพที่มาจากช่างภาพช่างกล้องช่างวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงที่เพจนะครับแล้วก็ลงเป็นคลิปในช่องผมด้วยโอ้แต่คิดว่าน่าตั้งจะนานอยู่นะครับเพราะว่าเขาคิวค่อนข้างจะยาวนะอ่ะใครอยากรู้ก็รอไปก่อนนะคือไอ้นี้เนี้ยเล่นตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆอ่าโฆษณาทีวีนะครับก็ท้ากันเล่นนะผ่านด่านหกสิบในเกมเนี่ยมันได้สามร้อยรูบี้แล้วก็มีอ่าของภาพรวมของเกมอ่ะโอ้โหมีรางวัลแบบได้เสื้อได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็แข่งกันปรากฏว่าผมแพ้แฟนเพราะว่าแฟนเนี่ยผมเปิดได้ตัวโคนี่พุ่มพวงก็คือโคนี่ลายเสือเออเป็นสายสเปซนะครับผมแพ้ก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมแพ้แพ้เพราะอะไรคือเขาว่าผ่านด่านหกสิบบอสช้างอ่ะก่อนผมหลายวันมากประมาณ สี่ห้า วันผมก็เลยกลายเป็นสายเทคนิคคือไปหาข้อมูลในตอนนั้นนะว่าแบบเอ้ยมันต้องจัดทีมยังไงเล่นยังไงสุดท้ายก็ผ่านได้นะแต่ว่าผ่านที่หลังก็แพ้นะครับอ่าแฟนผมก็เล่น ไอ ดี เนี้ยจนถึงประมาณอ่าเดือนสิงหาปีห้าเจ็ดอ่าเขาก็รับราชการด้วยหน้าที่การงานรับผิดชอบสูงนะครับเขาก็เลยไม่ได้เล่นผมเองอ่ะเอามาเล่นต่อนะครับคือเล่นต่ออยู่พักหนึ่งนะครับอ่าแต่ว่า คือตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้เทคนิคว่ามันสามารถที่จะเข้าเกมโดยที่ไม่ใช้ไลน์ได้คือผมไม่รู้ไงผมก็เลยแบบอ่ะถ้าจะเล่นเนี่ยก็นับเข้าไลน์ดูครับ Ranger นะครับแหว่งแหว่งเติมหมดเลยนะ เนื่องจากว่าเป็น ไอ ดี เก่านะครับคือสมัยนั้นเนี่ยผมเข้ามาเล่นโดยต้องต้องเข้าไลน์พอเข้าไลน์ปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งมันก็เด้งหลุดอ่าแล้ว มันมีปัญหาเรื่องของการทำงานบางทีมันต้องติดต่อกันผ่านไลน์ครับแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างจบเลยเพราะว่ามันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ทำให้เพื่อนในไลน์เนี่ยมันหายหมดเลยนะครับหายหมดเลยนะโอ้โหตอนนั้นผมช็อกมากผมเลยหยุดเล่นไปเลยนะครับหยุดเล่นไปเลยนะแต่ว่าตอนนั้นคือผมก็ได้เอามาเล่นต่อพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะ อ่าจำได้ว่า นี่ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี เก่านะครับนี่เปิดได้ ไอ ดี นี้ค่อนข้างจะโชคดีในสมัยนั้นโอราบาวก็มีนะครับอ่าตัวโคนี่ยาริสก็มีนะครับยังเก็บเอาไว้หมดนะนี่แองกี้เบิร์ดก็มีครับ ไอ ดี นี้ถือว่าเป็น ไอ ดี เก่า นะครับ อ่าแล้วก็มีเฟยหงนะในยุคนั้นที่เปิดไม่ได้ผมบอกว่าแบบเฮ้ย ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี กิ๊กผู้พัฒนาหรือเปล่าทำไมถึงเปิดได้ตลอดครับแล้วก็มา อ่าหยุดเล่นครับ ตอนหมัดเทพเจ้าดาวเหนืออ่าน่าจะประมาณนี้คือเรียกได้ว่าหยุดเล่นแบบหยุดเล่นไปเลยนะครับอ่าหยุดเล่นไปเลยแบบไม่ได้เล่นเลยมีการเอากลับมาเล่นอยู่ สองสาม ครั้งอ่าเนื่องจากว่าในยุคนั้นเนี่ยมันยังมีนะครับไม่เข้าเกม ยี่สิบเอ็ด วันเป็นข้อมูลสวรรค์เลยตอนนั้นนะข้อมูลลับของสวรรค์นะไม่เข้าเกม ยี่สิบเอ็ด วันครับถ้าเข้ามาในรอบโคโรโบเรนเจอร์นะครับมันจะได้กล่องสุ่มโคโรโบเรนเจอร์ฟรีหนึ่งกล่องอ่าจะสุ่มได้ตัวไหนก็ไม่รู้นะผมก็ทำให้ดูนี่รอบแรกสุดก็คือ Mask Rider นะครับ ไอ ดี หลักผมโอ้โหเติมตามเติมครั้งแรกนะครับแล้วก็ไม่ได้ด้วยเปิดยันการันตีก็ไม่ได้นะคือสมัยนั้นมันยังไม่มีอ่าการันตีจนถึงเลือก Ranger ยังไม่มีนะครับก็ไม่ได้นะครับ ก็มาทำ ไอ ดี ลับซะเลยนะนี่แล้วก็รอบของโซนิกก็เข้ามาแล้วก็คีดิวเป็นรอบสุดท้ายที่ไม่เข้าเกม ยี่สิบเอ็ด วันเข้าเกมมารับอ่ากองสุ่มโคโรโบเรนเจอร์คือผมไม่เอามาทำอยู่ สองสาม ครั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยจนมาล่าสุดนะอันนี้ต้องกลับขอบคุณนะน้องๆครับที่บอกว่าพี่มันสามารถเข้าได้ไม่ต้องใช้ไลน์เออผมก็เลยแบบโอ้นี่ Ranger ยังไม่ได้ไปตีบวกเพียบเลยนะครับ อ่าจนมาถึงปีนี้นะอ่ามีน้องๆบอกว่าพี่มันสามารถเข้าเก็บคือผมไม่ใช้แอปโคลนมันเป็นช่วงที่แอปโคลนเนี่ยคือแอปโคลนเนี่ยไม่ได้ถูกอุดโดยเกม Line Ranger นะผมเล่าให้ฟังไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะเออแอปโคลนเนี่ยมันถูกอุดด้วยทุกธุรกิจเลยที่เขาแบบว่ามีการแจกอ่าอะไรพิเศษอ่ะเช่นซื้อของลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแจกฟรีเนี่ยอ่าเขาก็ไปทำบนแอปโคลนซ้ำก็รับของซ้ำผมเองก็ทำผมเองก็ทำนะอ่าฉะนั้นเนี่ยทุกธุรกิจเขาเลยอุดแอปโคลนนะครับมันก็เลยทำให้แอปโคลนเนี่ยใช้ไม่ได้จะมีแค่แอปเสมือนอ่าที่แอปเสมือนบางตัวจะยังใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยจนมาถึงนะครับ นี่ยาชาฮิเมะบอกเลยนะครับว่า ไอ ดี ที่เอากลับมาเล่นใหม่มันต้องใช้ความอดทนค่อนข้างจะสูงมากเนื่องจากว่าอ่าผมแทบไม่มี Ranger ตัวดีๆเลยถ้ามีก็มีแค่เนี่ย Mask Rider Build นะครับมีอ่าคิริวนะครับที่นำมาเล่นแบบก๊อกก๊อกแก๊กเกียร์ก็เป็นเกียร์ค่าเกียร์แบบยุคเก่าๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยให้ไปดูอีกทีนึงนะครับค่าเกียร์แบบยุคเก่าเลยนะครับคือกลับมาเล่นครับ ไอ ดี ผมเนี่ยยังโชคดีหน่อยตรงที่ว่าอ่ามันไม่ได้เล่น พี วี พี เลย พี วี พี สมัยยุคแรกๆเนี่ยมันมีการ reset ครั้งใหญ่มากประมาณ สองสาม ครั้งนะครับแล้วก็การไต่ลีกก็จะได้รับ ruby ใหม่หมดเลยซึ่ง ไอ ดี เนี้ยก็ได้รับ ruby ใหม่หมดเลยจากการไต่ลีกมันก็ยังโอเคหน่อยนะอ่าถ้าเป็น ไอ ดี ที่แบบไต่ลีกถ้าเป็น ไอ ดี ที่ไต่ลีกไปหมดแล้วมันน่าจะเป็นยุคที่พอจะมี Ranger มีเกียร์อยู่บ้างอันนี้อาจจะเล่นได้นะของผมนี่ไม่มีเกียร์เลยครับเกียร์คือแบบเน่ามากนะแล้วก็อดทนจริงๆครับ step สายฟรีผมแนะนำเสมอนะครับว่าตั๋วกาชาเปิด Ranger ruby เปิดเกียร์แต่คราวนี้เราไม่มี Ranger เลย มันเกลือมาก ตั๋วกาชาสะสมเท่าไหร่ก็เปิดไม่ได้ รูบี้ก็เลยต้องมาเปิด Ranger ด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดเกียร์สักทีนึงได้เปิดไปบ้าง แต่ก็เปิดไม่ได้ โอ้โหเรียกได้ว่าเหนื่อยมากกับไอดีนี้นะครับ อดทนนะ ยาชัยเมะไม่ได้เลยสักตัวครับ มหาศึกคนชนเทพได้ริโป้ไม่ได้ครับริโป้คือเก่งในอนิเมะนะครับ โอ้โหในเกมนี้เน่ามากครับ ไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีตัวอะไรมาช่วยเลยนะครับ แล้วก็มาถึงชาแมนคิงพอได้โฮโลโฮโลปุ๊บเนี่ยอ่ะตอนนั้น step สายฟรีอย่างที่บอกว่ากบสะสมให้ได้เยอะที่สุดอ่าสายฟรีสะสมกบได้กบผมเริ่มล้นแล้วอ่ะปั้นโฮโลโฮโลมันซะเลย ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ปั้นมันซะเลย เพราะว่ามันมี large อ่ามันมี large attack นะครับ แล้วก็อ่าเขามี damage อ่ามี damage มี stun นะครับนี่ damage กระเด็น stun แต่ไม่ทะลุนะ ก็เลยปั้นมาช่วยก่อน เพื่อที่จะช่วยดันลีกในแถวๆตอนนั้นอ่ะซึ่งไอดีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยลีกผมจบอยู่ประมาณเงินหนึ่งทองสามแค่นั้นเองไปไม่ถึง ruby แต่ละสัปดาห์ก็น้อยมาก นี่อดทนสุดๆนะอ่าจนมาเกิดมาเกิดได้เลยจนอ่ารอบบากินะครับได้โอลิเวอร์ก็ปั้น max แน่นอนอย่างที่บอกแหละว่าเกลือให้เก็บกบ step เลยนะ ตั๋วเปิด Ranger นะครับถ้าได้ ruby เปิดเกียร์นะครับกบก็ต้องเก็บสะสมเอาไว้ คือผมเชื่อว่าคงไม่มีใครที่แบบอาจจะมีอยู่เหมือนกัน แต่คงไม่เยอะนะครับ ที่ดวงดีจัดๆเปิดได้ตลอดเวลาจนกบไม่พอ อาจจะมีนะ อาจจะมีนะอ่ากบมันจะพอนะ ถ้าแบบเป็นสายฟรีจริงๆครับ แล้วก็อันนี้คือสุดๆเลยได้ต่อเนื่อง พอได้เอมิเลียปุ๊บเกิดเลยครับอ่าเกิดเลยครับ แล้วก็อ่าตอนบาวร็อกบาวร็อกก่อนอ่ะบาวร็อกอยู่ตรงไหน นี่บาวร็อกคือพอผมอ่าไม่ได้ยาชาฮิเมะมาได้บาวร็อก ซึ่งตอนนั้นนะกบม่วงมันยังไม่ไม่ไม่เยอะพอนะครับอ่าได้บาวร็อกมาก็เริ่มจะโอเคละอ่าเริ่มจะมาใช้ดันลีกนะครับ แล้วก็พอมาได้โฮโรโฮโรนะครับได้โอลิเวอร์นะครับ แล้วก็ได้ตัวเอมิเลียนะครับ แล้วก็ล่าสุดได้เอเดนไอดีเลยถึงจะเริ่มเกิดนะ แต่ว่าเกิดเฉพาะ Ranger เท่านั้น เกียร์ยังง่อยกระรอกอยู่นะครับอ่าก็พยายามเปิดอยู่นะอ่าเอเลนเหลืออีกสามตัวครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับตาราง login ก็ได้หนึ่งตัวนะ แล้วเดี๋ยวก็ตารางนะครับ นี่นะครับทีม A ก็สวยสดงดงามนะครับ เกียร์นะครับก็แน่นอนนะรอคริสต์มาสนะเบื้องต้นก็เป็น ยี่สิบสามอ่าคิดว่า ยี่สิบสาม อัปเดตก็น่าจะมาหมดทุกอย่างนะครับ นี่ทุกอย่างผมว่าเก็บสะสมไว้หมดเลยนะอ่า step สายฟรีครับอ่าไอดีเนี้ยผมจะฟาร์มเวลไม่ได้นะครับ นี่มีตั๋วเพียบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอ่าคริสต์มาสนะครับตัวบินใหม่เดี๋ยวผมจะเปิดนะ แต่ว่าคงจะเปิดเดี๋ยวรอดูก่อน ถ้ามันน่าสนใจมากผมก็จะเปิดแต่ว่ากบม่วงไม่มีแล้วนะครับอ่ากบม่วงมีไหมอ่ะมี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 โอ้ยมีอีกสิบสองตัวโอ้โหโอเคโอเคอ่าเดี๋ยวดูร้านค้ากิลสักนิดนึงนะครับ คือกิลสำคัญนะควรจะต้องอยู่กิลนะครับ โอ้โหเมื่อวานไม่ได้เข้ามาเล่นเลยใช่ไหมอย่างเงี้ยผมก็จะเลือกซื้อผมไม่ซื้อกบดำนะเนื่องจากว่ากบดำเนี่ยอ่ามันยังมีช่องทางการหาได้อีกไม่ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับก็คือห้องหลอมนั่นเองนะครับ อ่ะห้องหลอมยังไม่พอนะเดี๋ยวคงค่อยไปหลอมนะครับแล้วก็แน่นอนนะผมจะเอากบม่วงเป็นหลักเพราะว่ามันคืออนาคตเกมเนี้ยถ้าเราอยากเล่นยาวๆเนี่ยผมเน้นให้เอากบม่วงก่อนอ่ะอย่างตรงนี้คือผมไม่มีคริสตัลละตรงนี้นะกระดานตรงนี้นะสำคัญมากนะครับอ่าเพิ่งบอกไปใน stream นะใน stream บอกข้อมูลไปเยอะนะอ่ะใครยังไม่ได้ดูนะไปดู stream ย้อนหลังได้นะครับของเมื่อคืนนะครับคือจะมีน้องๆเล่นใหม่หลายคนเนี่ยเหมือนประมาณว่าอยากได้แค่เห็นมีกบสมมติอันนี้คือกระดานสูงสุดนะก็คือแร่ม่วงเนี่ยบางคนเห็นแค่มีกบดำสามตัวก็เอาแล้วผมบอกเลยว่าอย่าห้ามโดยเด็ดขาดครับ ต้องเล่นกระดานที่ดีที่สุดเท่านั้นครับกระดานที่ดีที่สุดของอันเนี้ยมันจะเป็นกบแดงนะครับหนึ่งตัวนะครับกบแดงหนึ่งตัวกบแดงสามตัวกบดำหนึ่งตัวกบดำสามตัวนะครับคือกระดานดีสุดแต่ของผมอันเนี้ยมันเป็นกบแดงสามตัวนะอ่าซึ่งมันมีโอกาสที่จะต้องเหมากระดานเยอะมากยกเว้นว่าโชคดีนะเขาไม่ได้ล็อกนะผมบอกเลยว่า ไอ ดี อื่นๆหลาย ไอ ดี ของผมเนี่ยบางทีเปิดแค่ สี่ห้า ครั้งเนี่ยก็ได้กบดำสามตัวแล้วอันนั้นคือจบเลยแต่อย่าไปคาดหวังว่าจะโชคดีได้แบบนั้นตลอดไปนะครับก็ต้องเล่นกระดานที่ดีที่สุดเท่านั้นไม่งั้นเนี่ย คริสตัลมันหาค่อนข้างจะยากมากอันนี้ผมก็จะอดทนนะอ่าก็จะอดทนนะครับก็ต้องไปอ่าฟาร์มนะครับในส่วนของ stage พิเศษอ่าเอา rune มาย่อยทิ้งนะแต่นี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะก็ปักเอาไว้ก่อนเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอเรนก็จะ max ได้สักทีหนึ่งนะครับอ่าส่วนทีมพีร้อยนะครับผมไม่ได้ทำนะอ่าพอจะมีขนนกอยู่แต่ก็ไม่ได้ทำนะครับซึ่งวิธีการทำพีร้อยอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงคือถ้าผมจะทำทีมพีร้อยเนี่ยผมจะทำทีมเดียวนะครับอ่าแล้วก็ค่อยๆเปิดกาชา F ไปนะครับอันนี้ก็สิบห้านะยี่สิบหกนะครับยี่สิบเอ็ดคือเราเปิดกาชา F อ่าผมแนะนำว่าให้เปิดกาชา F แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆส่วนตัวที่ตั้งใจจะจับจริงจังนะครับอ่าตั้งใจจับจริงจังนะอันนี้ถือว่ามาสอนมือใหม่กันนะครับแต่ผมว่ามันยากนิดนึงถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยเนื่องจากว่าขนนกมันอาจจะมีไม่เยอะมากพออาจจะเดี๋ยวยี่สิบสามเนี้ยคริสต์มาสนะครับก็อ่าน่าจะเป็นด่านขนนกใหญ่แต่ว่าน่าจะเจ็ดวันโดยประมาณนะ คือเราสามารถที่จะไปดู อ่ะดูตรงนี้อ่ะเมื่อวานบอกใน stream ไปแล้วคือไม่เคยได้เข้าไปดูนานมากกดดูที่กล่องของขวัญครับแล้วปัดไปทางขวานะครับอ่าข้อมูล stage รับ Ranger นะครับเราก็ไปดูว่า Ranger นะครับตัวที่มันแบบแจกตัวย่อยๆเนี่ยอ่ามันอยู่ที่ด่านไหนบ้างนะครับนี่ประมาณนี้คือวิธีการเนี่ยดูก่อนแล้วก็ลองเล่นดูนะครับหรือว่าถามผู้รู้ก็ได้ว่าด่านไหนมันจะ drop ตัวนั้นๆเนี่ยบ่อยเพราะว่าบางด่านคือมัน drop น้อยมากนะมันอาจจะยากสักนิดนึงนะครับ อ่ามันอาจจะ drop ค่อนข้างจะยากนะครับ คือ อ่าอย่างตัวลุงเค เออลุงเคยังยากอยู่ลุงเคยากอยู่นะเพราะว่าลุงเคไม่ได้ drop ในด่านปกติใช่ไหมอ่าดัมปี้ก็ไม่ได้ drop แล้วนะครับ อ่าตัว เจสสิก้าขี่ช้างอ่าเราอาจจะเปิดกาชาได้แล้วก็มาฟาร์มก็ได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าเดนนิสอ่ะก็อาจจะได้นะครับแต่ว่าการ drop ผมไม่แน่ใจนะคือผมไม่ได้ฟาร์มนะผมก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะ drop ยาก drop ง่ายเอาวิธีการอ่ะผมว่าเทคนิคเนี้ยน่าจะดูได้ง่ายที่สุดอ่าก็คือเราจะต้องเก็บตัวดาวต่ำที่สุดในด่านนั้นๆอ่ะอย่างด่านเนี้ยอันเนี้ยฟาร์มง่ายสุดเพราะว่าตัวของมูนอ่าตัวมูนครับนี่ไอ้เจ้ามูนสเก็ตเนี่ยเราสามารถเก็บได้ใน stage พิเศษอ่ะมันจะมีตัว drop เบื้องต้นมานะครับก็คือ ultra เลยและตัวเนี้ยเราจับตัวหกดาวคือตัวที่ดาวน้อยที่สุดเนี่ยในด่านนั้นๆมันจะ drop ง่ายที่สุดนะครับอ่าประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวลองไล่ดูสักนิดหนึ่งครับดาวที่ต่ำที่สุดนะวิธีการดูง่ายๆนะเราจะดูตัวดาวต่ำที่สุดนะครับอ่ะอย่างตัวของ ไอ้เจ้าไส้กรอกเหมือนจะไม่มี ultra ไหมคือบางตัวไม่มี ultra ก็ไม่ทำ P ร้อยไม่ได้นะอ่า P ร้อยจะทำได้ในร่าง ultra เจ็ดดาวนะครับ อ่าอย่างด่านนี้ตัวเชอรีน่าอ่าตัวเชอรีน่าก็น่าจะได้นี่เราก็ทำเชอรีน่านะครับเราก็ทำตัวเดนิส นี่ด่านสามร้อยกว่านะอ่าเชอรีน่าก็เป็นดาวต่ำสุดน่าจะ drop ง่ายอยู่อ่าเชอรีน่านะแต่ว่าเชอรีน่าเราต้องเปิด อ่ะทำเองดีกว่าผมแนะนำว่าให้ทำขึ้นมาเองเลยก็ได้เชอรีน่าไม่มีตัวต้นฉบับให้จับนะครับ อ่าส่วนด่านนี้นะครับ อ่าส่วนด่านนี้ไอตัวดาวต่ำ ก็ทำ P ร้อยไม่ได้นะไม่มีร่าง ultra นะครับไม่มีร่าง ultra เราจะจับตัวดาวต่ำไม่ได้ลองไปไล่ดูนะครับหลุยหลุยทำได้นี่ไหมหลุยทำได้อ่าหลุยทำได้นะหลุยมีอ่าหลุยมีเจ็ดดาว ultra ไหม โอ้ยผมจำไม่ได้แล้วว่า ขออภัยขออภัยนะอ่ะเบื้องต้นอ่ะเดี๋ยวไปดูตารางกันดีกว่า คือผมก็จำ Ranger ไม่ได้แล้วนะครับ คือทำคลิปไปหมดแล้วนะอันนั้นคือสรุปข้อมูลอันนี้ไม่ได้สรุปข้อมูลนะเอาง่ายๆคือเราควรจะไปจับนะครับตัวที่เป็นตัวดาวต่ำๆอ่าตัวดาวต่ำๆนะอ่าเดี๋ยวดูนิดนึงครับอ่ะเบื้องต้นเจ็ดดาว ultra นะครับ อ๋อเจ็ดดาว ultra มีแค่นี้เองนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยตัวที่จับได้เนี่ย ดัมปี้ไม่มี drop ในด่านแล้วต้องเปิดอย่างเดียวโอ้อันในเนี้ยมีมีแค่ตัวเดียวนะมีแค่ตัวเดียวคือตัว พึ่งนะครับอ่าซารี่พึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวดาวต่ำสุดนะตัวนี้อาจจะจับยากนะผมเคยไล่จับอยู่จับยากอยู่เหมือนกันนะ อันฉะนั้นเนี่ย เจ็ดดาว ultra ก็ยากแล้วต้องไปที่ แปดดาว ultra นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวไปไล่ดูเอาแล้วกันนะอ่ะน้องๆเล่นกันใหม่ๆนะครับแปดดาว ultra นะครับแล้วก็ไปดูตัวเก่าๆเลยนะครับว่าตัวไหนเนี่ยที่มันมีอ่าทำ P ร้อยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้จับง่ายอ่าเพราะว่ามันมีนี่ตัวมูลนักโต้คลื่นนะครับ จับง่ายอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ในด่านเดียวกันเนี่ยมันก็มีมงด้วยนะครับมีมงเจ็ดดาวอยู่ในนั้นด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะค่อยๆไล่ดูกันไปนะอย่างเงี้ยสมมติเราเปิดได้ตัวเนี้ยก็ไปดูว่าตัวดาวต่ำในด่านนั้นเนี่ยมันมันอยู่ในด่านไหนอ่ะเน้นประมาณว่าเอาตัวดาวต่ำที่สุดนะครับในด่านนั้นๆเนี่ยมันก็จะ drop ค่อนข้างจะง่าย อ่ะเดี๋ยวไปเล่น พี วี พี กันดีกว่านะครับ ไอ ดี นี้ยังไม่ได้ดันลีกนะ โอ้ พี วี พี ก็ยังไม่ได้เข้ามารับ ruby ด้วยอ่ะมีเจ็ดร้อย ruby นะครับนี่ลีกแถวๆนี้เริ่มต้นครับโอ้โหนี่ทีมนี้ค่อนข้างจะโหดเลยลงมาอยู่เงินได้ยังไงอ่ะแต่เดี๋ยวตีให้ดูนะครับเนื่องจากว่า ไอ ดี ของเราเนี่ยตัว Ranger ก็ถือว่า แจ่มแน่นอนนะครับ อ่ะฉะนั้น step น้องๆนะเล่นกันใหม่ๆครับความอดทนมาก่อนเลยครับความอดทนต้องสูงมากๆนะครับ อ่าความอดทนต้องสูงครับในการเล่นตาม step ให้ได้อยู่เรื่อยๆนะเปิดไม่ได้เกลือนะครับก็ต้องฟาร์มนะครับอ่าหากบนะครับเก็บของต่างๆให้ได้อยู่โดยตลอดนะครับ อ่าส่วนการทำเก้าดาวถ้าเป็น ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยคือมันผ่านมาแล้วนะหอสมุดลึกลับที่ตัวเกมเปิดให้เป็นพิเศษหนึ่งสัปดาห์นะครับ อ่าเราไม่ได้เก็บกันนะของผมเนี่ยเพิ่งจะมาได้ทำเก้าดาวตอนกิจกรรมเนี่ยแหละคือผมเองก็เก็บมาตั้งแต่ patch เก้าดาวมานะครับกว่าจะครบเนี่ยก็มาตอนเจ็ดวันสุดท้ายเนี่ยเพิ่งจะได้ทำเป็นตัวบราวล็อกอ่าผมทำบราวล็อกเป็นเก้าดาวนะเนื่องจากว่าสร้างความแตกต่างอ่ะผมใช้คำนี้เนื่องจากว่า ไอ ดี อื่นๆของผมเนี่ยทำเอมิเลียเก้าดาวเพียบเลยนะครับ ไอ ดี นี้ก็เลยมาทำเป็นบราวล็อกเก้าดาวบวกสามอ่ะเป็น ไอ ดี แรกนะสรุปเป็น ไอ ดี แรกของ ไอ ดี ทั้งหมดของผมเนี่ยอ่าที่ได้ตีบวกสามนะครับ อ่าบราวล็อกผมตีบวกสามนะผมก็มองว่า เดี๋ยววันหนึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยมันมันเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับเดี๋ยวมันจะต้องอ่าเจอนะครับพวก มืดตัวป่วนอ่ามืดตัวป่วนนะครับเจอเจมมืดนะครับเจออ่าโคนี่สล็อตนะครับเจอมูนเยลลี่นะครับอ่าซึ่งในลีกแถวๆนี้จะยังเจอเยอะอยู่จะไม่ค่อยเจอแค่บลีก top top ตำนานเนื่องจากว่าตัว damage นะครับธาตุแสงมันโหดมากมันก็เก็บกวาดหมดเลยนะครับ โอ้โหทีมนี้เขามีตัวอนูบิสนะครับ อ่าแต่ว่าเราได้อยู่นะนี่ damage นะครับจากธาตุแสงคือผมเลือกปั้นเพราะว่าคือเอมิเลียเนี่ย hyper max ผมว่ามันก็เจ๋งมากพอแล้วนะครับโอ้โหนี่จิงโจ้กระโดดกันใหญ่เลยครับนี่ถ้าเกิดเอเรนครับ max นะครับทีมก็จะโหด กว่านี้นะครับอ่ะตอนนี้อาศัยตัวบินนะนี่แล้วเดี๋ยวบินตัวใหม่อีกตัวหนึ่งมานะครับคือผมปั้นบินมาช่วยดันลีกนะอ่ะฉะนั้นน้องๆเนี่ยอยากจะรู้วิธีเทคนิคการดันลีกนะครับ นี่เลือกใช้ตัวบินให้เกิดประโยชน์ได้นะครับแต่เดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันอาจจะใช้ลำบากแล้ว อ่านี่ครับเขาไม่มีตัวกันบินใช่ไหมนี่ภาคพื้นครับ เขาสอยเราไม่ได้ครับนี่ครับหลักการใช้เอเลนนะครับต้องมีตัวยืน support นิดนึงซึ่งผมมีโอลิเวอร์อยู่มันก็เลยค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับก็คือให้ใช้โอลิเวอร์นะครับเป็น Ranger ตัวยืนนะครับแล้วก็เอเลนก็อ่ะอยากข้ามก็ข้ามไป เนี่ยลีกแถวนี้นะครับคัดทีมตีนะแต่ทีมผมมันเริ่มโหดขึ้นมาแล้วนะครับโหดกว่า ไอ ดี เก้า แล้วตอนนี้ ไอ ดี ลึกลับนะอ่า ไอ ดี เก้ากำลังวิ่งตามมาอยู่นะ อ่า ไอ ดี เก้า วิ่งตามอยู่นะครับอ่ะซึ่งถ้าเกิด ไอ ดี เก้า เนี่ยสมมติว่าแสงมืดบินเก้าดาวตัวใหม่มันโหดนะอ่าไม่แน่ผมอาจจะอินดี้นะอย่างที่บอกครับ อ่ะเดี๋ยวก่อน ไอ ดี เก้า ผมปั้นเอมิเลียไปแล้ว ไอ ดี เก้า ผมปั้นเอมิเลีย เก้าดาวไปแล้วนะครับ อ่ะไม่ได้แล้ว อ่ะตัวบินไม่เป็นไรเอาแค่ Hyper Max ก็ก็ได้นะ อ่าเดี๋ยวอาจจะทำเป็นสมมติถ้าเปิดได้เกียร์ดีๆนะก็จะเป็นเก้าดาวเวลหนึ่งร้อยหกสิบอ่ะการทำ Ranger เป็นเก้าดาวเวลหนึ่งร้อยหกสิบผมบอกไปแล้วนะครับว่าให้ดูดีๆก่อนนะครับว่าตัวนั้นเนี่ยมันคุ้มค่าในการทำไหมเรามีเกียร์ support ไหมเนื่องจากว่าแร่มันจะใช้เยอะมากขึ้นมากในการใช้ Ranger เก้าดาวนะครับแร่เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ Ranger จะปล่อยตัวช้าลงครึ่งวินาทีจาก หกจุดห้า วินะครับเป็น เจ็ด วินาทีอ่าในกรณีที่ไม่ได้ตีบวกนะถ้าตีบวกมันก็จะลด cooldown Ranger นะครับแล้วก็ เรื่องของความสามารถเก้าดาวนะครับต้องดูว่ามันยกระดับได้ไหม อ่าบางตัวเนี่ยมันอาจจะ ได้ความสามารถมาอาจจะไม่ค่อยยกระดับสักเท่าไหร่นะ อ่าต้องดูดีๆนะครับก็ทำคลิปแนะนำไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยดูนะอ่ะดูทีมนี้แล้วกันนะเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเราจะเจอนะครับเยอะนะนี่ในลีกแถวนี้นะครับโคนี่สล็อตนะครับ อ่ามูนเยลลี่นะครับอ่าเจมม่วงนะครับซึ่งแน่นอนนะบาวล็อกผมก็จะเก็บกวาดสบายๆเลยครับ นี่ไปแล้วครับ สบายเลยครับในอย่างตัวมูนเยลลี่เอ่ออย่างตัวโคนี่สล็อตเนี่ยการทำเป็นเก้าดาวเวลร้อยหกสิบเนี่ยผมว่าใช้การว่าดูใช้ยากขึ้นนะเออมันได้ตรงสวยงามนะครับอีกตัวหนึ่งคือความสามารถด้วยแหละความสามารถเก้าดาวนะครับถ้าไม่ได้ความสามารถเก้าดาวที่ดีเนี่ยมันก็แบบเหมือนแทบจะไม่ได้ยกระดับสักเท่าไหร่ นี่อ่าไอดีลึกลับนะครับ เล่นด้วยความอดทนนะ ต้องอดทนสูงครับ ผมอยากจะให้น้องๆอดทนกันเยอะๆนะยุคสมัยนี้นะด้วยความที่ว่าอ่าเราอาจจะแบบได้อะไรมาง่ายๆนะครับอ่าไม่เคยแบบอดทนนานๆนะอยากจะให้อดทนกับเกมนี้สักนิดนึงปัญหาเกมนี้ก็ถือว่าก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันอ่าอย่างที่บอกนะคุณสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้นะครับถ้าคุณรักมันมากพอเพราะว่าเราจะอยู่กับมันได้นานจะอดทนกับมันได้นานนะแล้วสุดท้ายเราจะไปถึงความสำเร็จได้เหมือนไอดีนี้นะอดทนมาตั้งแต่ยาชาฮิเมะครับหลายเดือนครับแต่ก็ถือว่า ไม่ได้ถึงขั้นนานมากเออนะครับเพราะว่าจากยาชาฮิเมะที่เริ่มเล่นมาเนี่ยมาถึงอ่าบากินะครับได้โอลิเวอร์มาเนี่ยก็ไม่กี่เดือนอ่าก็ถือว่าเริ่มจะโชคดีตอนแรกคือแบบเกลือจนท้ออยู่เหมือนกันนะอ่าอยู่ที่เรานะครับว่าเราจะอดทนได้หรือเปล่ากว่า ไอ ดี จะเริ่มโหดนะครับฉะนั้น ไอ ดี สร้างใหม่น้องๆเล่นกันใหม่ๆนะอ่าฝากกันให้คิดนะครับเกมนี้สายฟรีโหดได้แต่ต้องใช้เวลายาวนานอยู่เหมือนกันเราจะอดทนมากพอเล่นตาม step ได้หรือเปล่านะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ